ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 473 ตบต่อเนื่องครั้งที่ 2 ตอนที่ 7ด้วยความกระวนกระวายที่จะรักษาชีวิตของตนเอง ผู้เยาว์คนนั้นจึงคายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขารู้ออกมาจนหมด ก่อนหน้าที่จะถึงวันล่าวิญญาณ ยี่เหยียนเข้ามาหาพวกเขา ในกลุ่มมีพวกศิษย์ที่มาจากฝ่ายอสูรวิญญาณ และฝ่ายอาวุธวิญญาณ พลังของพวกเขาแต่ละคนอาจจะไม่ใช่ระดับหัวกะทิ แต่ทว่าภูตประจำตัวของพวกเขานั้นต่างมีคุณสมบัติพิเศษ อย่างเช่น ผู้เยาว์คนแรกที่ครอบครองภูตประเภทอาวุธ ถ้าไม่ใช่เพราะเฟยหยานเข้ามาแทรกแซง พวกเขาก็ปิดผนึกการเคลื่อนไหวของฟ่านฉีได้สำเร็จไปแล้ว แล้วคนอื่นก็จะจัดการงานได้อย่างเรียบร้อย ยี่เหยียนใช้ตำแหน่งของเขาในฐานะศิษย์ของคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ ให้สัญญากับศิษย์เหล่านั้นว่าจะมอบรางวัลให้มากมาย และพูดเป็นนัยๆว่าเมื่อพวกเขาฆ่าฟ่านฉีได้สำเร็จ ตำแหน่งของพวกเขาในสำนักศึกษาเฟิงหัวก็จะมั่นคงขึ้น เพราะทุกคนรู้ว่ายี่เหยียนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับศิษย์พี่หนิง ซึ่งศิษย์พี่หนิงก็เป็นบุตรสาวของรองอาจารย์ใหญ่ ดังนั้นคำพูดของยี่เหยียนจึงเท่ากับคำพูดของศิษย์พี่หนิง พวกเราตาบอดเพราะความโลภ ศิษย์พี่ฟ้าน โปรดเมตตาไว้ชีวิตข้าสักครั้ง ข้าไม่กล้าทำเช่นนี้อีกแล้ว ผู้เยาว์คนนั้นอ้อนวอนด้วยน้ำตา ถ้าพวกเขาไม่ได้คิดว่ามีศิษย์พี่หนิงหนุนหลังอยู่แล้วก็ พวกเขาก็คงไม่มีวันตกลงกับข้อเสนอของยี่เยียนหรอก อย่าลืมว่าฟ่านฉีเองก็เป็นบุตรบุญธรรมของอาจารย์ใหญ่เช่นกัน หนิงซินงั้นหรือ เป็นไปได้อย่างไร จะเป็นนางได้อย่างไรกัน เมื่อฟ่านฉีได้ยินชื่อหนิงซินถูกอ้างถึง ใบหน้าของเขาก็ซีดขาว เขาเซไปข้างหลังหนึ่งก้าวด้วยความตกใจ ไม่อาจยอมรับสิ่งที่ผู้เยาว์คนนั้นเพิ่งพูดออกมาได้ อูเสือก็ชำเลืองมองฟ่านฉี และหันมาถามผู้เยาว์คนนั้นว่า นอกจากพวกเจ้าทุกคนที่นี่แล้ว ยังมีคนอื่นอีกหรือไม่ ผู้เยาว์คนนั้นก็ส่ายหน้าแล้วรีบพูดขึ้นว่า ไม่มีแล้ว ไม่มีคนอื่นอีกแล้ว ยี่เหยียนบอกเราว่าจะหาทางบังคับให้เจ้าเข้าร่วมงานล่าวิญญาณกับศิษย์พี่ฟ้าน และเมื่อศิษย์พี่ฟ้านถูกลากมากับสวะไร้ค่าเช่นนั้น ก็จะทำให้งานของเราง่ายขึ้น ผู้เยาว์คนนั้นชำเลืองมองอูเสวียและพูดด้วยความกลัว อะไรนะ ตาของฟ่านฉียิ่งเบิกกว้าง เขามองผู้เยาว์คนนั้นอย่างไม่อยากจะเชื่อ ถ้าสิ่งที่ผู้เยาว์คนนั้นพูดเป็นความจริง ว่าเป็นความตั้งใจของยี่เหยียนที่จะบังคับให้อูเสวียเข้าร่วมงานล่าวิญญาณ นั่นย่อมหมายความว่าพวกคนที่บุกรุกเข้ามาในป่าไผ่เพื่อสาปแช่งด่าทออูเสวียนั้น ถูกยุยงโดยยี่เหยียนงั้นหรอ ความจริงในครั้งนี้ได้ปรากฏขึ้นในใจของฟ่านฉีแล้ว เขายกมือขึ้นปิดหน้า เหงื่อเย็นๆไหลลงมาตามแผ่นหลังของเขา ถ้าข่าวลือชั่วร้ายทั้งหมดเกี่ยวกับอูเสวียถูกแพร่กระจายออกไปเพราะเขาเป็นผู้ชี้แนะของอูเสวีย พวกเขาจึงเล็งเป้าไปที่อูเสวียเพื่อเล่นงานเขางั้นเหรอเนี่ย นั่นก็หมายความว่าคนที่ถูกลากเข้ามาพัวพันกับความยุ่งยากวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นนี้ไม่ใช่เขา แต่เป็นเขาเองที่เป็นคนลากอูเสวียเข้ามาพัวพันด้วยโดยไม่รู้ตัว การรู้ความจริงอย่างกระทันหันนี้ทำให้ฟ่านฉีหัวหมุนจนเกือบจะล้ม ฟ่านฉีถึงกับพูดอะไรไม่ออกอยู่นาน อูเสวียก็ถามคำถามผู้เยาว์คนนั้นอีก 2-3 คำ หลังจากแน่ใจว่าผู้เยาว์คนนั้นไม่มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์อีกแล้ว อูเสวียก็ส่งสายตาให้กับเชียวชูทันที ก่อนที่ผู้เยาว์คนนั้นจะทันได้อ้อนวอนไปมากกว่านี้ เชียวชูก็ตัดหัวผู้เยาว์คนนั้น ถึงจะเห็นร่างไร้ชีวิตล้มพับลงบนพื้น ดวงตาของฟ่านฉีก็ยังแสดงความสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอยู่ แล้วจู่ๆเขาก็เงยหน้าขึ้นหันไปทางอูเสวีย น้องอูเสวีย เจ้ารู้ตลอดเวลาอยู่แล้วหรอ วันนี้เป็นกับดัก อูเสวียก็พยักหน้า ตั้งแต่ตอนที่ศิษย์คนที่บาดเจ็บคนแรกปรากฏตัวต่อหน้าเรา เจ้าก็รู้แล้วงั้นหรอ ฟ่านฉีมองอูเสวียด้วยสายตาจริงจัง ก็มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ที่ศิษย์อายุ 17 หรือ 18 ปี จะเป็นศิษย์สาขาย่อย อูเสวียตอบอย่างใจเย็น เพราะการแสดงของศิษย์ที่ได้รับบาดเจ็บนั้น อาจจะดูน่าเชื่อถือ แต่ด้วยอายุของเขาทำให้มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่เขาจะมาจากสาขาย่อย และประการที่สองก็คือ เรื่องที่ศิษย์จากสาขาย่อยสามารถจำได้ว่าฟ่านฉีเป็นใครจากการมองแวบแรก มันก็ดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลยยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 474 หญิงสาวที่มีพิษร้าย ตอนที่ 1อีกอย่าง ถ้าคนจำนวนมากขนาดนั้นได้รับบาดเจ็บจริงๆ กลิ่นเลือดก็ต้องรุนแรงมากกว่านี้ อูเสือเพียงสูดกลิ่นเบาๆ นางก็แน่ใจว่าภาพที่เห็นตรงหน้าเป็นเพียงการแสดงเท่านั้น ฟ่านฉีก็กัดริมฝีปากแน่น ตอนที่เจ้าตกลงมาที่นี่ เจตนาแท้จริงของเจ้าก็เพื่อค้นหาว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้งั้นหรอ อูเสวยก็พยักหน้าอีกครั้ง ฟ่านฉีก็นิ่งเงียบในทันที ตอนที่เขาเห็นปฏิกิริยาของเชียวชูและคนอื่นๆ เขาก็เชื่อว่าพวกเขาต้องรู้ทุกอย่างมาตลอด แต่พวกเขาเองก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ และเดินเข้าสู่กับดักของศัตรู เพราะเป้าหมายของกับดักนั้น คือคนที่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเพียงคนเดียวในกลุ่มของพวกเขาทั้งหมด ซึ่งก็คือตัวของเขาเอง ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ ฟ่านฉีประกาศตัวเองว่าคือผู้คุ้มครองของอูเสวีย แต่ในที่สุดฟ่านฉีก็ตระหนักได้ว่าการโจมตีทั้งหมดที่อูเสวียได้รับก็เป็นเพราะตัวเขาเอง ความรู้สึกที่ท่วมท้นในหัวใจของเขานั้นทำให้ฟ่านฉีหายใจไม่ออก แล้วเราจะทำยังไงต่อไป เมื่อเชียวชูเห็นสีหน้าหม่นหมองของฟ่านฉี เขาจึงพยายามเปลี่ยนเรื่อง เพราะเขารู้สึกเสียใจไปกับฟ่านฉีด้วยเล็กน้อย อูเสวียก็หรี่ตาและเรียกชื่อหนึ่งออกมาในทันที เยี่ยฉา ทันทีที่สิ้นเสียงของอูเสวีย ร่างเงาสีดำก็พลันปรากฏตัวขึ้นข้างหลังของนาง ความเร็วของชายคนนั้นที่ปรากฏตัวออกมา เร็วมาก จนกระทั่งฮั่วเหยาที่ยืนอยู่ถัดจากอูเสวียก็ยังตกใจ ในตอนที่ฮั่วเหยาและเชียวชูเห็นใบหน้าของเยี่ยฉา พวกเขาก็ตัวแข็งทื่อในทันที เอ๊ะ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  เจ้าไม่ได้จะตายไปหรอกหรอ เชียวชูไม่เคยลืมใบหน้านั้นไปตลอดชีวิต ถ้าไม่ใช่เพราะชายคนนั้นเสียสละตัวเองด้วยการระเบิดร่างของเขาในหุบเขาเมคาเพื่อยับยั้งชายสองคนนั้น ตอนนี้เขาก็คงจะตายไปแล้ว แต่ว่าในวันแห่งความเป็นความตายนั้น เชียวชูแน่ใจว่าเขาเห็นชายคนนั้นระเบิดตัวเองไปแล้วนี่ แล้วทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ แถมยังครบ32ประการด้วย เป็นไปได้อย่างไรกัน เย่ฉาก็จ้องมองอูเสวียด้วยไม่ละสายตา ไม่มีความรู้สึกใดๆบนใบหน้านั้น โดยที่ไม่เหลือบมองเชียวชูและหัวเหยาเลยแม้แต่แวบเดียว นี่ไม่ใช่เขา อูเสวียก็พูดขึ้นมาทันที ปากของเชียวชูอ้าแล้วก็ปิด ในขณะที่มองเย่ฉาอย่างงุนงง แต่ก็ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากปากของเขาอีก หาตำแหน่งของหนิงซินให้ข้า อูเสวียหันมาสั่งเย่ฉา ขอรับ จากนั้นร่างเงาเย่ฉาก็ส่องแสงออกมา แล้วก็หายตัวไป ฟ่านฉีที่สิ้นหวังไปแล้วจากการรู้แจ้งก่อนหน้านี้ของเขา ก็พลันพบว่าเขาไม่สามารถแสดงสีหน้าตกใจไปมากกว่านี้ได้อีกแล้ว น้องอูเสวีย เจ้าจะตามหาคนที่ชื่อหนิงซินกับยี่เหยียนหรอ เฟยเหยียนถาม พร้อมส่งรอยยิ้มหวานขณะที่มองมายังอูเสวีย จากที่ผู้เยาว์คนนั้นพูดก่อนหน้านี้ทำให้ทุกคนเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดในที่สุด และพวกเขาก็ย่อมระบุตัวผู้บงการเบื้องหลังการพยายามลอบสังหารในครั้งนี้ได้ ไม่รีบ อูเสวียพูด พร้อมกับส่ายหัวเบาๆ สิ่งที่หนิงซินทำกับฟ่านฉีทำให้อูเสวียได้เบาะแสบางอย่างที่ช่วยไขข้อสงสัยในใจของนางได้ แต่นางตั้งใจที่จะรวบรวมเบาะแสให้มากกว่านี้ เพื่อจะได้คำตอบที่ค้นหาอยู่ หนิงซินผู้นี้เป็นใคร อูเสวียหันไปถามฟ่านฉี ในตอนที่ผู้เยาว์คนนั้นเอ่ยถึงหนิงซินเมื่อครู่ สีหน้าของฟ่านฉีก็แสดงความตกตะลึงอย่างหนัก ราวกับว่าการที่หนิงซินเป็นผู้บงการเบื้องหลังแผนการร้ายทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้สำหรับเขามากกว่าที่จะเป็นยี่เหยียนซะอีก นางคือบุตรสาวของหนิงรุ่ย หนิงรุ่ยเป็นศิษย์รุ่นน้องของพ่อข้า ตอนนี้เขาเป็นรองอาจารย์ใหญ่ของสำนักศึกษาเฟิงหัว เขาสนิทกับท่านพ่อมาก หนิงซินเนี่ยพูดได้ว่านางโตมากับข้าและน้องจั่วเลย ยิ่งกว่านั้นหนิงซินและน้องจั่วได้มั่นหมายกันแล้ว แต่เนื่องจากสุขภาพของน้องจั่วที่ต้องการการพักฟื้น พวกเขาจึงแทบจะไม่ได้เจอกัน ในตอนแรก หนิงรุ่ยใช้เวลาและความพยายามไปมาเพื่อหาหนทางรักษาอาการป่วยของน้องจั๋ว กระทั่งหนิงซินก็ยังมาดูแลน้องจั๋วอยู่บ่อยๆ และมันจะเป็นนางไปได้อย่างไรกัน ที่จะวางแผนลอบทำร้ายข้า ฟ่านฉีเกาหัวอย่างแรงด้วยความคับข้องใจ เขานึกภาพหนิงซินที่เป็นผู้หญิงเจ้าแผนการที่คอยชักใยผู้อื่นมาเชื่อมโยงกับภาพลักษณ์อันอ่อนโยนและพูดจานุ่มนวลที่อยู่ในใจเขาเสมอมาไม่ออกจริงๆ แม้ว่าฟ่านจั่วและหนิงซินจะยังไม่ได้แต่งงานกัน แต่ฟ่านฉีก็เห็นนางเป็นน้องสะใภ้มานานแล้ว